ทับทิมอัญรินทร์ตอบสัมพันธ์นักร้องดัง ทับทิมอัญรินทร์นางเอกชื่อดังที่อยู่ในวงการบันเทิงมากว่า สิบหก ปี ไม่ยึดติดบทนางเอก ซึ่งนักข่าวเคยถามว่าเคยมีข่าวซุ่มคบแซคชุมแพ ทับทิมบอกว่ายังไม่ได้คบกันเลย จริงๆกับน้องเขาก็เจอกันในรายการ เราเจอกันบ่อยในรายการ เนื่องจากเขามาเป็นแขกรับเชิญบ่อย ก็เลยมีโอกาสได้รู้จักพูดคุยกัน ถามว่าเราศึกษากันอยู่ไหม ไม่ได้ศึกษากันนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเรามีโอกาสเจอกันที่งานบ่อย มีโอกาสได้ร่วมงานกันบ่อย เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้รู้จักกันมากขึ้น ก็เป็นเรื่องปกติ ก็สนิทสนมอยู่ในขั้นของการร่วมงาน ซึ่งทับทิมมองว่าเป็นมิตรภาพดีๆที่เกิดขึ้น ระหว่างการทำงาน ไม่มีเรื่องอื่น ไม่อยากให้เปรียบตนเป็นดอกฟ้า ทับทิมบอกว่าอย่าแบ่งชนชั้นกันแบบนั้นเลยค่ะ ทับทิมก็รู้สึกไม่ดี ทุกคนเท่ากันค่ะ ไม่มีใครอยู่สูงหรือต่ำกว่าหรอกค่ะ ส่วนเรื่องที่เรา unfollow เขา อันนี้ทับทิมก็ไม่แน่ใจ ก็ไม่ได้เช็คดูเหมือนกัน ความรักช่วงนี้ ทับทิมบอกว่าความรักตอนนี้แฮปปี้ดีค่ะ ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาพูดคุยกันอยู่ค่ะ แต่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เขาไม่เชิงว่าจะเป็นคนในวงการ ไม่ใช่คนเบื้องหน้าที่ทุกคนรู้จัก ทับทิมมองว่าด้วยนิสัยใจคอและอะไรหลายๆอย่าง ทำให้เราคุยกันแล้วสบายใจ ขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลนิวอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ